สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูแป้งนะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูแป้งเหมือนเดิมเนาะนักเรียนคะตอนนี้เชื้อโควิดน่ะใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนพยายามที่จะอยู่บ้านไม่ออกไปพบปะผู้คนโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่เราไม่ทราบว่าเขาเดินทางไปติดต่อสื่อสารพบปะใครมาบ้างนะคะลูก ตอนนี้ใกล้ตัวเรามาทุกวันแล้วก็การอย่าตกเลยนะคะสวมแมสก่อนออกจากบ้าน หรือว่าเวลาที่จะพบเจอผู้คนนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็แมสเนี่ยสำคัญมากนะคะ ลดการสัมผัสเว้นระยะห่างนะคะลูก เราจะต้องรอดปลอดภัย แล้วก็กลับมาเจอกันในห้องเรียนในระบบออนไซต์นะคะอ่าวันนี้วิชาคุณครูแป้งนะ ก็คุณครูพูดค้างไว้นะคะว่าวันนี้คุณครูให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลใช่ไหมเรื่องกลอนสี่หรือบทร้อยกรองคำขวัญนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะพาไปเลยเป็นยังไงบ้าง บทร้อยกรองคำขวัญเนี่ยบอกเลยนี่สวยไหมคนนี้สวยมาก ถ่ายสดเลยเสื้อวันนี้เลยนะคะเนี่ยอ่าสักครู่นะคะ คุณครูมิ้งคะคุณครูมิ้งคุณครูขออนุญาตหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูอยู่ในห้องสองคนนะคะ กับคุณครูมิ้งนะคะ ใช่ค่ะอ่านักเรียนได้เรียนได้เรียนพื้นฐานมาแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ป สามใช่ไหมเรื่องคำคล้องจอง เรื่องคำคล้องจองแล้วก็คำขวัญใช่ไหมคุณครูก็ได้บอกพื้นฐานไว้แล้วนะว่าคำคล้องจองมีลักษณะเป็นยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวครูทบทวนให้ก็คือหนึ่งเลยคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสัมผัสกันนะคะถ้าเป็นสระต้องเป็นสระเดียวกันเช่นถ้าคำแรกเป็นสระไอคำที่มาสัมผัสกับคำแรกก็ต้องเป็นสระไอคือมีเสียงเหมือนกันนะคะถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดจะต้องสะกดในมาตราตัวสะกดเดียวกันแล้วก็เสียงสระเดียวกันนะคะอ่าสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นักเรียนจะได้เรียนเรื่องกลอนสี่นักเรียนเคยเคยท่องบทอาขยานใช่ไหมคะตั้งแต่ประถมปีที่หนึ่งมาแล้วนักเรียนจะต้องได้ท่องบทอาขยานประจำแต่ในแต่ละชั้นนะคะเช่นอย่าง ปสามใช่ไหมปสามคุณครูก็ให้ท่องบทอะไรเอ่ย เด็กเอ๋ยเด็กน้อยใช่ไหมคะลักษณะคำประพันธ์ฉันทลักษณ์ของบทเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ชื่อบทประพันธ์เขาชื่อเด็กเอ๋ยเด็กน้อยลักษณะฉันทลักษณ์ก็คือบทดอกสร้อยนะคะบทดอกสร้อยลักษณะจะขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็มาจบที่คำว่าอะไร เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยนี่คือลักษณะฉันทลักษณ์ของบทดอกสร้อยนะคะถ้าเป็นบทสักวาก็จะขึ้นต้นด้วยสักวาแล้วก็ลงท้ายด้วยเอ๋ย สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนเคยฟังใช่ไหม เคยนะคะนักเรียนเคยท่องเนาะทีนี้ปสี่เนี่ยกลอนสี่ลักษณะของกลอนสี่ก็จะลักษณะคล้ายกันก็คือมีฉันทลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะเขาเขาเรียกว่า ฉันทลักษณ์ ฉันทลักษณ์ก็คือแบบบังคับแบบบังคับของกลอนสี่นะคะมีอะไร เดี๋ยวนะครูเอาหน้าสวยๆไปไว้ที่อื่นก่อนนะคะ กลอนสี่เป็นบทประพันธ์ประเภทบทกลอนนะคะนักเรียนเคยเรียนเรื่อง น่าจะยังไม่เคยเรียนแต่นักเรียนจะต้องได้รู้จักแน่นอนนะคะวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีไหม อ่าอย่างตอนอยู่ป สี่ นี่นักเรียนจะต้องได้เรียนนะพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวกนะคะ ลักษณะบทประพันธ์ของของเรื่องพระอภัยมณีจะเป็นกลแปดนะกลแปดเขาก็จะมีเขาก็จะมีฉันทลักษณ์ของเขาแต่กลแปดนี่คือง่ายสุดกลสี่ก่อนที่นักเรียนจะได้ไปเรียนกลแปดนักเรียนก็จะได้เรียนกลสี่ก่อนนะคะซึ่ง ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะคล้ายๆกันนะคะเป็นบทประพันธ์ประเภทกลอน นะคะ พวกบทประพันธ์เนี่ยเขาจะเรียกหนึ่งกลอนกลาบโครงฉัน นะคะ ซึ่งซึ่ง หรือว่าร่ายนะร่ายเดี๋ยวเรียนในระดับต่อไปก็จะได้รู้จักนะคะกลอนสี่เนี่ยในหนึ่งบท จะมี สองบาทสองบาทคืออะไรคะครูก็คือ หนึ่งบท มีสี่วรรค นะคะ หนึ่งบทจะมีสี่วรรคในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งบทจะมีสองบาทในหนึ่งบาทจะมีสองวรรค อ่าเดี๋ยวครูจะให้ดูคือให้รู้จักฉันทลักษณ์ก่อน วรรคหนึ่งก็จะมีสี่คำ นะคะ กลอนสี่ตามหลักฐานทางวรรณคดีไทยเป็นกลอนที่พบ ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะเคยปรากฏอยู่ในการเทศมหาชาติ เทศมหาชาติคืออะไรนักเรียนรู้จัก พระเวสสันดรไหมเคยได้ยินไหมคะซึ่งอาจจะใหม่สำหรับเราการเทศมหาชาติมีทั้งหมดสิบสามกัณฑ์นะคะซึ่งลักษณะคำประพันธ์ของการเทศมหาชาติส่วนมากจะประกอบไปด้วย เขาเรียกว่าร่ายค่ะร่ายยาวเนาะเดี๋ยวจะได้เรียนในระดับมัธยมเดี๋ยวฟังคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ร่ายยาวจะขึ้นต้นด้วยคาถาแล้วก็ตามด้วยร่ายนะคะการอ่านร่ายก็จะมีฉันทลักษณ์ของร่ายเนาะ อ่า แต่กลอนสี่เนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในมหาชาติคำหลวงกันมหาพล สมัยอยุธยานะคะแต่ว่าจะไม่ค่อยปรากฏในวรรณคดีไทย จะแทรกอยู่ในกลอนบทละครกลอนบทละครเอ่อหลายๆเรื่องเช่นเรื่องอีเหนาก็มีคนเอามาเขียนเป็นเป็นกลอนบทละครสังทองก็เป็นกลอนบทละครนะคะบางบางคนก็จะเอามาเขียนเช่นเรื่องสกุลตลาก็มีคนเอามาเขียนเป็นกลอนบทละครนะคะอ่าเรามาดูฉันทลักษณ์กัน เอคุณครูคะ หนึ่งบาทมันเป็นยังไงมันไม่ได้มีสลึงเหรอไม่ใช่ค่ะมันแค่เป็นชื่อเรียกของของบทประพันธ์หนึ่งบทจะมีสี่วรรค อันนี้คุณครูให้รู้จักก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเห็นตัวอย่างหนึ่งบทมีสี่วรรคแต่ละวรรคจะมีสี่คำการอ่านแต่ละวรรคจะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงละสองคำถ้าเป็นกรแปดก็จะแบ่งเช่นสามสองสามเป็นแปดใช่ไหมคะกรสี่ก็คือจะแบ่งสองช่วงช่วงละสองคำอ่าเป็นยังไงคะอ่าอันดับแรกนะ ในกลอนสี่ก็จะมี ฉันทลักษณ์ที่บังคับสัมผัสเขาเรียกว่าสัมผัสในนะคะถ้านักเรียนเรียนเรียนฉันทลักษณ์จริงๆมันจะมีหนึ่งสัมผัสในแล้วก็สัมผัสนอกสัมผัสในบทแล้วก็สัมผัสระหว่างบทนะคะแต่ถ้าครูพูดไปเนี่ยจะยากเอาเป็นว่าในกลอนสี่จะมีข้อบังคับในการสัมผัสอยู่สามที่อ่ะที่หนึ่งมีอะไรบ้าง นี่คือแผนผัง นักเรียนเรียนกลอนแปดก็จะมีแผนผังกลอนแปดนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งก็คือตัวนี้นักเรียนสังเกตคุณครูจะให้วงกลมนี้มา มาสี่ อันนี้คือหนึ่งบทนะคะเนี่ย อันนี้หนึ่งบท หนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทมีสองวรรคค่ะนี่คือ อันนี้เรียกเป็น วรรคนะคะเนี่ยวรรคที่หนึ่งจะมีสี่คำนะคะ อันนี้วรรคที่สองก็จะมีสี่คำแผนผังนี้มีทั้งหมด สองบทนะคะอ่ะหนึ่งบทมีสองวรรค เออหนึ่งหนึ่งบทมีสี่วรรคหนึ่งวรรคมี มีกี่คำสี่คำนะคะอันนี้คือสองบท หนึ่งบทมีกี่บาทนะสองบาทใช่ไหมคะสองวรรคนี่เรียกหนึ่งบาทสองวรรคหลังก็เรียกหนึ่งบาทนะคะอ่ะทีนี้มาดูฉันทลักษณ์ก่อน คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง อันนี้ลักษณะบังคับของกลอนสี่คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่ง จะต้องมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง อันนี้เราเรียกว่าสัมผัส สัมผัสในนะคะแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สองจะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามเราเรียกว่าวรรคส่ง นะคะอ่ะแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สามก็จะมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่ อ่า ทีนี้คำสุดท้ายของวรรคที่สี่อ่ะหรือว่า ของหนึ่งบทเนี่ย อ่าดูนะคะถ้ามันเป็นสระอะไรตัวสะกดอะไรมันเขาเรียกว่าวรรคส่งนะคะอ่ะ ก็จะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สอง ในในในบทถัดไปนะคะนอกนั้นก็จะเหมือนเดิม อ่าอันนี้คือ ที่หนึ่ง คำสุดท้ายของวรรคแรกมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองรู้จักก่อนนะอ่ะดูที่แถวหน้าก่อน ดูที่คุณครูระบายสีที่มันต่างกันเนี่ยนะคะหนึ่งบทมีสี่คำหนึ่งบทมีสี่คำคำสุดท้ายของวรรคแรกจะต้องมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สองนะคะอ่ะดูตรงนี้ก่อนอ่ะทีนี้ต่อไป คำสุดท้ายของวรรคที่สองค่ะนักเรียนดู จะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรค ของวรรคที่สาม นะคะ คือคำนี้คำนี้อยู่แล้วต้องมาสัมผัสกับคำที่สองของของวรรคที่สี่แล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะเขาเรียกว่าวรรคส่งนะคะ วรรคส่งอันนี้วรรครับ นะคะ ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยสระอะไรตัวสะกดอะไรนะคะคำสุดท้ายของ วรรคที่สองในบทถัดไปจะต้องสัมผัสกับตัวนี้นะคะกับคำสุดท้ายของ ของของบทแรกนะคะอ่ะ ต่อไปสัมผัสที่สามนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองเห็นไหมคะในบทถัดไปเห็นไหมเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท นะคะอันนี้บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งมีสี่วรรคอันนี้บทที่สองก็มีสี่วรรคกลอนบทนี้มีสองบท แผนผังกลอนนี้คือมีสองบทเห็นไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าวรรคส่งอันนี้วรรครับนะคะ เรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนั่นเองอ่ะตัวอย่างมาแล้วค่ะ นักเรียนดูแผนผังที่คุณครูให้นะคะ สีเขียวนี่คือบังคับสัมผัสบังคับจะต้องมีนะคะเราจะเอาสระอื่นมา มาที่มันไม่คล้องจองกันไม่ได้นะคะหรือเลื่อนเป็นคำอื่นก็ไม่ได้เพราะมันมีแค่สี่คำนะคะถ้ากลอนแปดเนี่ยมันยังจะเว้นได้ว่าให้มาสัมผัสคำที่สองหรือสามถ้ากลอนสี่เนี่ยจะสัมผัสได้แค่คำที่สองของวรรคที่สอง นะคะในแต่ละบทนะอ่ะนักเรียนดูจุดสีเขียวนี่คือจุดสัมผัสบังคับจุดสีแดงก็คือสัมผัสระหว่างบทอ่ะคุณครูยกตัวอย่าง อันกลอนสี่นั้นมีสี่คำไหมคะ อันอ่าดูเดี๋ยวเอาหน้าสวยๆออกแบบนึงครูชอบหา cursor ไม่เจออ่ะค่ะ อันกลอนสี่นั้นสี่คำไหมลูกอันกลอนสี่นั้นสี่คำเขียนกันสี่คำอ่ะเขียนกันสี่คำคำสุดท้ายของวรรคแรกเห็นไหมคะอันกลอนสี่นั้นลงท้ายด้วยสระอะนอกันใช่ไหมสระอะไม่หันอากาศนอกัน อันกลอนสี่นั้นเขียนกันสี่คำเห็นไหมคะคำว่านั้นสัมผัสกับคำว่ากันอ่า อันกลอนสี่นั้นเขียนกันสี่คำก็งามคมขำเห็นไหมคะคำสุดท้ายของวรรคที่สองมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ ก็งามคมขำสี่คำเหมือนกัน เลิศล้ำเห็นไหมคะคำสุดท้ายของวรรคที่สามต้องมาสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่ สัมผัสในอันนี้เราเรียกว่าสัมผัสในนะคะ อะไรนะก็งามคมขำเลิศล้ำคำคม อ่าเห็นไหมคะ ก็จะสัมพันธ์กันทีเนี้ยคำนี้ลงท้ายด้วยคำว่าคมใช่ไหมบทต่อไปอ่ะมีสี่คำอ่ะสมมุติเป็นวงกลมแล้วกัน กระชับหนักหนาคำว่าอะไรก็ได้ตัวนี้นะคะอ่ะ กระชับหนักหนา ช่างหน้านิยมอ่ะเห็นไหมอันนี้ลงท้ายด้วยหนาใช่ไหมหอนออาหนาอันนี้ช่างหน้านิยมคำว่ายมคำนี้สัมผัสกับคำว่าคมที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะเลิศล้ำคำคม พอมาบทต่อไป กระชับหนักหนาช่างหน้านิยมเห็นไหมคะคำว่ายมกับคำว่าคมก็จะสัมผัสกันเราเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท วางคำเหมาะสม หน้าชมเพลินคำ ทีนี้ถ้าเราจะแต่งต่อไปคำที่สองของวรรคต่อไปจะต้องมาสัมพันธ์ คำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไปจะต้องมาสัมผัสกับ กับคำสุดท้ายของวรรคที่มันจบไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ อ่า มาคุณครูให้เล่นเกม คุณครูให้เล่นเกม อ่านคำจำกลอนสี่อ่านคำอ่าคุณครูจะให้เล่นเกมง่ายๆนักเรียนเตรียมสมุด สมุดไม่จำเป็นต้องเป็นสมุดของโรงเรียนเรานะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสมุดของโรงเรียนเราเป็นกระดาษเปล่าเป็นสมุดเล่มไหนก็ได้นะคะที่ป่า พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง กติกาการเล่นคุณครูจะให้เรียงลำดับคำประพันธ์คุณครูมีคำประพันธ์ให้แต่ครูจะสลับที่สลับตำแหน่งนะคะ แล้วให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้เอามาเรียงลำดับคำประพันธ์ต่อไปนี้ให้ได้ใจความที่ถูกต้อง นะคะอ่ะ ให้เวลาจดเลยจ้า มดน้อยตัวนิดถูกกลัดคาใดเจ็บในทันทีมีพิษเหลือใจเอาครูสลับตำแหน่งเขานะเอานักเรียนจดค่ะ จดแล้วก็จดนี่คือจดให้ถูกต้องนะคือจดเป็นโจทย์ก่อนก็ได้ค่ะเนี่ยครูให้ใครจะสตันไว้ก็ได้นะคะคลิปนี้น่าจะใช้เวลาซึ่ง ที่คุณครูต้องอัปโหลดเนี่ยไม่สามารถอัปโหลดได้เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวครูก็ต้องควบคุมเวลาด้วยนะคะ คุณครูต้องควบคุมเวลาด้วยนะคะ เสร็จหรือยัง อ่ะให้เวลาให้เวลา ที่รักคุณครูจะปิดวิดีโอไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนครูจะค้างหน้าจอไปให้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวปิดหน้าสวยก่อนเอ๊ะทำไมไม่เห็นน่ะ เออน่าจะปิดหน้าสวยๆก่อนครู โอเคนะ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมลูก อ่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนเรียงค่ะเรียงเรียงเรียงอันนี้คุณครูใช้ซูมของคุณครูบีคุณครูศิรินทานะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมดูอ่ะ เสร็จแล้ว สักครู่นะ อ่ะหน้านี้อยู่ หมดเวลาหมดเวลาเราจะมาเฉลยกัน อ่า คิดว่าวรรคไหนจะอยู่เป็น จะอยู่เป็นวรรคแรกคะ อันนี้เลย เฉลย มดน้อยตัวนิดอ่า แล้วอีกสามวรรคที่เหลือจะเป็นคำว่าอะไรคะลูกที่มาสัมผัสกับตัวนี้สระอิดอนิดเนี่ยต้องอ่านออกเสียงเหมือนสระอิดอ มดน้อยตัวนิด อ่า เห็นไหมคะ มีพิษเหลือใจคำว่านิดสัมผัสกับคำว่าพิษใช่ไหมอ่ะคำที่สามละคะวรรคที่สามคือ มันลงท้ายด้วยคำว่าใจใช่ไหมอ่าจะต้องสระเดียวกันถูกกัดคราใด อืม เจ็บในทันที เห็นไหมคะอ่ะเฉลยแล้ว มดน้อยตัวนิดเห็นไหมคะคำว่านิดมาสัมผัสกับคำว่าพิษ มดน้อยตัวนิดมีพิษเหลือใจคำสุดท้ายของวรรคที่สองต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม ถูกกัดคราใด คำสุดท้ายของวรรคที่สามจะต้องมาสัมผัสกับคำที่สองในวรรคที่สี่นะคะถูกกัดคราใด เจ็บในทันทีนี่คือเฉลยนะคะนักเรียนงงไหมลูกเรื่องบทร้อยกรองค่ะ เอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้ไหมคุณครูจะให้นักเรียนลองฝึกแต่งบทร้อยกรองกรสี่เนี่ยค่ะกรสี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้แต่งในสมุดดีไหม ให้แต่งในสมุดคนละบทเนาะหนึ่งบทมีสองบาท หนึ่งบาทมีสองวรรคนะคะในหนึ่งบทก็จะมีสองบาท หนึ่งบาทมีสองวรรคอ่าไม่ต้องไปจำฉันทลักษณ์ก็ได้มันเดี๋ยวมันจะงงเนาะนักเอาเป็นว่าแต่งให้ถูก กลอนสี่หนึ่งบทในหนึ่งวรรคจะมีสี่คำนะคะแต่งมาหนึ่งบทในหนึ่งบทจะมีสี่วรรคนะคะแล้วก็บังคับฉันทลักษณ์ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ส่งใน กลุ่ม ส่งในกลุ่ม ส่งในกลุ่มนะคะนักเรียนเนาะแล้วชั่วโมงหน้าเรายังจะคุยกันเรื่องกลอนสี่อยู่นะคะ ก็ เอ่อมันค่อนข้างที่จะ เอ่อใหม่สำหรับนักเรียนแล้วก็ยากด้วยนะคะคุณครูก็จะยังพูดเรื่องนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวดูในแบบฝึกหัดว่านักเรียนมีความเข้าใจแบบไหนเข้าใจได้เท่าไหร่เนาะคุณครูจะประเมินนะคะแล้วถ้ายังผ่านไปไม่ได้คุณครูก็จะ เอ่อ จะทวนให้ใหม่อีกนะคะจนกว่าคุณครูจะประเมินและอ่านักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วเกิดความทักษะเกิดเกิดทักษะเกิดความเข้าใจคุณครูถึงจะผ่านไปเรื่องอื่นนะคะอ่าจบแล้ว นักเรียนคะอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองอย่าลืมเซฟตัวเองนะคะลูกเราต้องกลับมาเจอกันเราต้องเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่รอดพ้นจากไวรัสนี้นะคะส่วนครอบครัวไหนที่มีผู้ติดเชื้อนะคะก็ขอให้ปลอดภัยรักษาตัวเองขอให้สุขภาพแข็งแรงในเร็ววันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ